สวัสดีครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับรายการ KGR กันเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย ไปดิ อ้าว เฮ้ยลืม นะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม เดี๋ยวนะแป๊บนึง อะไรวะ Land of the Dead กินอะไรแหละ ผมอ่านไม่ออก Roads น่าจะ Road นะ ก็จำไม่ได้ละ อันนี้ผมรู้ว่าในนี้จะมีไรเฟิลนะ เดี๋ยวขอเตรียมไว้ก่อน ถ้ามีลมเข้าหรือมีอะไรเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ เชื่อว่าเลยจะมีซอมบี้พังประตู ผมเล่นนานแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงผมไปดูก่อนมาอย่าง มาแล้วครับ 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 ก็จะมีซอมบี้ตัวหนึ่งมา มาแล้วครับ มาแล้วครับ อ๋อแฟบ แฟบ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  พอเถอะ โอ้โห เสียงคนฟิน ที่เขาช่วงนี้ฮอตเหรอครับ ฮอตเหรอครับ ฮอตเหรอครับ พวกนั้นก็แห่ขึ้นมา ผมรู้ครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปเลยนะ เพราะเวลาลอยนั่นมันนาน นะครับ